ยุทธศาสตร์ตำรวจเข้าจับกุมเครือข่ายยาเสพติดที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจและทหารพรานที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย ได้ร่วมกันปฏิบัติการจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายการค้ายาเสพติดที่มีลักษณะอันตรายและหลอกลวงอันเกิดขึ้นในพื้นที่นี้อย่างกว้างขวาง ซึ่งการจับกุมครั้งนี้ได้นำไปยังการยึดทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงถึง 7.5 ล้านบาท โดยเฉพาะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 7 พฤษภาคมประเทศไทย ได้รับการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ที่ริมแม่น้ำโขงว่ามีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ของเราผ่านชายแดน ซึ่งต่อมาทหารพรานและตำรวจได้ทำการตรวจค้นและจับกุมผู้ต้องหาที่พบเก็บรักษายาเสพติดในจำนวนมาก ภายในพื้นที่บ้านม่วงอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุให้สังคมชาวบ้านได้รับประโยชน์มาก เนื่องจากการจับกุมนี้ นอกจากนี้การจับกุมครั้งนี้ยังเป็นการเตือนภัยและป้องกันการละเมิดสิทธิของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งทำให้สังคมชาวบ้านได้รับประโยชน์มากมายในการก้าวสู่ความเป็นอิสระและปลอดภัย นอกจากนี้ตำรวจและทหารพรานจะสืบสวนอย่างเคร่งครัด เพื่อหาต้นตอและเครือข่ายที่อาจมีอยู่เบื้องหลังเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ายาเสพติดอย่างเต็มรูปแบบในอนาคต ตลอดจนการจับกุมนี้ยังเป็นการแสดงถึงความพร้อมและการร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ของตนในการสืบสวน และป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย จากเหตุการณ์นี้จึงเป็นการยืนยันความมุ่งมั่น และพร้อมรับมือกับการละเมิดความปลอดภัย และสันติภาพของประเทศ ในทุกๆมิติเพื่อให้สังคมสามารถดำเนินชีวิตอย่างปลอดภัย และมั่นคงในวันข้างหน้า